Psychic spies from China try to steal your mind's elation. And little girls from Sweden dream of silver screen quotation. Psychic spies from China try to steal your mind's elation. And little girls from Sweden dream of silver screen quotation. And if you want these kind of dreams, it's Californication. It's the edge of the world in all of Western civilization. The sun may rise in the east at least.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับคุณการยังเจอผมเป็นเทปที่สองนะครับ
ครับ
นอกจากเทปที่แล้วที่เราทานเป็นเค้กส้มมีเป็นครีมแยมนะครับแล้ว
แยม
พวกเบเกอรี่ที่ทำมาเป็นของฝากเนี่ยมีอะไรบ้างนะคุณ ในนี้
ก็มีเค้กส้มนะครับเค้กเนยสด
ครับ
เอ่อ
เค้กลักษณะเป็นกล่องเนี่ยฮะ
อ่าใช่ครับตรงนี้ครับ
อ๋อนี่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 ครับอ๋อนี่เป็นเค้กเนยสดนะครับ
เค้กเนยสดครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นพวกคุกกี้ครับเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตชิพเม็ดมะม่วงนะครับ
ครับ ครับ
กับคุกกี้สิงคโปร์เม็ดมะม่วงเหมือนกันนะฮะ
อืม แล้วอันนี้ฮะนี่เป็นอะไรครับเนี่ย
เป็น เป็นคุกกี้เนยสดครับ
นี่เป็นคุกกี้เนยสดนะครับก็จะเป็นพวกตระกูลเค้กกับคุกกี้
ครับ ใช่ครับ
เป็นส่วนใหญ่นะครับที่ที่ที่มีจำหน่ายที่ร้านจี้ออตรงนี้นะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีเมนูคุกกี้อะไรที่ทำให้ผมดู
คุกกี้ช็อกโกแลตชิพเม็ดมะม่วงครับ
ครับท่านผู้ชมครับไปดูนะครับว่าวิธีการทำคุกกี้ช็อกโกแลตชิพเม็ดมะม่วงที่เขาบอกว่าวัตถุดิบที่นำมาใช้เนี่ยคัดสรรแต่ของดีมีคุณภาพทั้งนั้นนะฮะตามไปดูข้างในครับ
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับอันนี้เนี่ยเป็นตัวคุกกี้ choc chip นะครับซึ่งเป็นเมนูอร่อยอีกหนึ่งเมนูนะสำหรับเบเกอรี่ของร้านจี้ออนะครับตรงนี้เนี่ยมีส่วนผสมของเนยนะครับสองชนิดแล้วก็มีแป้งมีไข่มีน้ำตาลมีช็อกโกแลตมีคอนเฟลกแล้วก็มีเม็ดมะม่วงนะครับแต่ว่า หลังจากตีเข้าด้วยกันแล้วเนี่ยแช่ตู้เย็นเพื่อให้ตัวแป้งเนี่ยเซ็ตตัวแข็งสามารถปั้นได้นะครับแล้วตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนคุณวันครับนี่จะปั้นหรือยังครับ
ค่ะ
ขั้นตอนที่จะปั้นคุกกี้ใส่ถาดเตรียมเข้าเตาอบนะครับ
ใช่ค่ะ จริงๆใช้มือปั้นก็ได้นะคะหรือว่าก็คือหลังจากที่แช่ตู้เย็นต้องแช่ให้ให้แข็งนิดนึงนะคะ
วิธีการ ครับ ครับ
คุกกี้ที่ได้ก็จะกรอบนะคะกรอบร่วนนะคะ ห้ามให้เนยเนี่ยละลายเด็ดขาดประมาณนี้นะคะแล้วเราก็วางบนถาดที่ทาเนย
อืม อ๋อปั้นเป็นก้อนกลมๆอย่างเงี้ยฮะ
อย่างนี้เลยค่ะแล้วก็วางบนถาดที่ทาเนยขาวเอาไว้แล้วเพื่อไม่ให้คุกกี้เนี่ย ติดกับตัวถาดนะคะเวลาสุกเรียบร้อยแล้วเราก็จะแซะออกมาง่ายนะคะนี่ค่ะกลับไปกลับมาอย่างนี้นะคะ
ครับ อืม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 
นะคะก็จะได้
ขอทำบ้างได้ไหม
ได้ค่ะลองดูค่ะ ก็วางเฉย
ดูคุณวันทำแล้วไม่น่าจะยากลองดูบ้างดีกว่านะท่านผู้ชมครับไปปั้นได้ก้อนขนาดนั้นนะครับ
ๆเชิญค่ะ ค่ะก็คือประมาณช้อนหนึ่งพอดีนะคะกลับไปกลับมาหน้าคุกกี้ก็จะเรียบ
เนี่ย ตรงไหนวะไม่รู้กลับไปทางไหน
<laughs> ใช่ค่ะอย่างนั้นนะคะ
เนี่ย
ใช่ค่ะ
ไม่รู้แล้ว ปุ๊บอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันไม่เรียบอ่ะคุณวัน
<laughs> ค่ะลองดูค่ะแล้วก็เดี๋ยววางบนนี้แล้ว
ได้ยังครับเนี่ยผมกลับหลายรอบแล้วเนี่ย
ได้ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะแล้วก็วาง ต้องทิ้งระยะห่างให้เขานิดหนึ่งนะคะแต่เวลาอบเสร็จแล้วเนี่ยคุกกี้จะขยายตัว
อ๋อ อ๋อมันจะขยายตัวคอยคอยเม็ดคอยเม็ด
บานออกมา ใช่ก็ต้องเว้นไว้ให้
Destruction leads to a very rough road, but it also breeds creation. An earthquake's out to a girl's guitar, that's just another good vibration. And tidal waves couldn't save the world from Californication. Hey, a surgeon very well to break the spell of aging. Sicker than the rest, there is no test, but this is what you're craving. Firstborn unicorn, hardcore soft porn.
ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นตัวคุกกี้ที่เอาตะกี้ที่เราปั้นกลมๆเนี่ยผมนึกว่าออกมาจะเป็นลูกกลมๆนี่มันแบนเลยฮะ
ค่ะก็จะ
ได้ขนาดพอดีเลยนะ
ค่ะก็จะแบนได้ขนาดพอดีนะคะ
อืมเพราะว่ามันมันมันละลายใช่ไหมฮะมันก็สุกออกมาเป็น
ใช่ค่ะก็จะก็จะอ่อนตัวลงมาพอดีนะคะ
ครับ
เราจะมาแซะเลยนะ
อ๋อ
พักให้เย็นก่อนนะคะเพราะคุกกี้พอออกมาจากเตาเนี่ยยังร้อนแล้วคุกกี้จะนุ่มนะคะต้องรีบตัก
อ๋อจะไม่กรอบใช่ไหมฮะ
ค่ะจะนุ่มเหมือนเค้กเลยจะเป็นช็อก choc chip เลยอะค่ะ นะคะแล้วก็วางให้คุกกี้เซ็ตตัวคือเย็นสนิทก่อนนะคะแล้วถึงจะมาบรรจุใส่ถุงแล้วก็ใส่กล่องทิ้ง
อืม ครับผมก็ผมคงต้องรอเจ้าคุกกี้เนี่ยเย็นสักหน่อยนะเพื่อที่จะ ดูว่า ตอนเขากรอบเต็มที่จะ
Little girl from Sweden dream of silver screen quotation.
อร่อยขนาดไหนครับ
And if you want these kind of dreams, it's Californication.
ท่านผู้ชมครับแล้วก็เวลาแห่งการรอคอยเวลาแห่งความอิจฉาของท่านผู้ชมที่เห็นผมชิม เมนูอร่อยอยู่หลายๆเทปเลยนะครับ อ่าที่เราทำให้ดูเมื่อกี้เป็นอันนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะที่เราเข้าไปในครัวนะคะทำกันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่ขออนุญาตนะครับตอนที่เราเห็นตอนอยู่ในครัวนี่รู้สึกเหมือนจะเป็นกลมๆเป็นลูกกลมๆก้อนๆแต่พออบอบแล้วนี่ก็เป็นแบนออกมาเออผมก็ยังว่าอยู่เหมือนกันว่าทำไมถึงปั้นคุกกี้เป็นก้อนๆมันคงจะแบบว่า
ค่ะ
ละลายครับมัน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 เซ็ตตัวลงหรือไงฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะถ้าเกิดตักมาวางเฉยๆมันก็จะแบนเหมือนด้านข้างอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเราต้องการที่ตรงกลางนูนๆเหมือนเสมือนคล้ายๆครึ่งวงกลมนะคะเวลาอบมันก็จะเป็นลักษณะนี้เพราะฉะนั้นต้องปั้นเป็นแบบวงกลม
ครับ ครับ หอมมากครับท่านผู้ชมครับ ส่วนผสมหลักๆนี่มี
ก็คือเนยอะค่ะเราใช้เนยสดนะคะใช้เนยสดแบบเนยแท้ๆนะคะก็จะได้กลิ่นของเนยจริงๆใช่
ครับ นะ อืมแบบหอมไม่ไม่ไม่ หอมแบบหอมรู้เลยว่ามันอุ่นๆหอมอุ่นๆบอกไม่ถูกไงเลย
ใช่ ใช่ค่ะก็คือก็คือจะต้องเป็นเนยแท้ๆแล้วก็ใส่กับแป้งทุกอย่างต้องเอามา ผ่ากัน
ร่อน
ร่อนให้ใช่เนื้อจะได้แบบว่าละเอียดเวลาทานคุกกี้มันก็จะละเอียด
ครับ อืม
ก็จะ
อืมหล่นดังก๊อก
กรอบ ก็คือนี่คือสาเหตุที่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะเพื่อคุกกี้จะได้กรอบแล้วแคลกเวลาทานก็จะแคลกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม กลับมาดังก๊อก
แต่ถ้าเป็นคุกกี้ของเมืองนอกเขาจะทานแบบนุ่มกว่านี้หน่อยนะคะโดยที่เขาจะใส่พวก
อืม
รัมก็คือพวกใส่พวกลูกเกดนะคะลูกเกดหรือว่าเป็นผลไม้รวมบางอย่างใส่เข้าไปตัวคุกกี้
อืม ผลไม้แห้งอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะเวลาอบแล้วตัวคุกกี้จะไม่แข็งมากนะคะก็จะนิ่มกว่านี้แต่ว่าอันนี้จะเป็นลูกผสม
สไตล์บ้านเรา
สไตล์บ้านเราค่ะ
ไม่ไม่ผิดหวังครับท่านผู้ชมครับนี่สำหรับ คุกกี้ของร้านจี้ออนะครับ
ค่ะ
คือกินเข้าไปเนี่ยไม่ได้รู้สึกแค่ความอร่อยนะครับรู้สึกถึงว่าเจ้าของร้านเนี่ยใส่ใจคัดสรรของที่มีคุณภาพคือ
ค่ะ
คือรสชาติมันบอกถึงคุณภาพแล้วเพราะมันมันหอมใช่ไหมครับ มันกรอบแล้วก็มันมีสารพัดอยู่ในนี้ไม่ว่าจะเป็นคอนเฟลกเม็ดมะม่วงนะครับแล้วก็ พอตัดกับความขมของช็อกโกแลตนี่
ค่ะ
เรียกได้ว่ามีความสุขเลยนะครับนี่ แบบว่าเป็นขนมของว่างที่
ใช่
มีคุณค่ามีประโยชน์นะครับแล้วก็ทานกับ
ใช่ค่ะ ทานกับชากาแฟ
อืมชากาแฟนมเด็กๆนี่ทานเล่นเป็นของว่างดีทีเดียวนะครับขอกินอีกคำ
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> นอกจาก ขอแป๊บนึงขอเคี้ยวไว้ นอกจากอืมเป็น ขนมนะครับ ของฝาก จะบอกมีอาหารด้วย
ใช่ค่ะก็คือเอ่อเริ่มต้นก็คือจะเปิดเป็นส่วนของเบเกอรี่แต่เราก็นึกแล้วว่าคนมาทานเบเกอรี่บางทีก็หิวก็อยากจะทานข้าวแล้วคือจบที่เดียวเนาะ นะคะแล้วก็ก็คิดว่าต้องมีอาหารนิดๆหน่อยๆให้ทานพอทำไปทำมาไม่นิดหน่อย
อืม
ก็เลยทำจริงจังนะคะก็คือเป็นข้าวเป็นของทานแบบจริงจังเลยเป็นสเต็กเป็นสปาเกตตี้เป็นข้าวเป็นชุดข้าวขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าได้อิ่มท้องทีเดียวจบ จบท้ายด้วย
งั้นไหนๆวันนี้มาแล้วนะครับนอกจาก ขนมของฝากจากคุกกี้เหล่านี้นะครับท่านผู้ชมจะมาทานที่นี่ก็ได้ทานกับเครื่องดื่มก็ได้ ซื้อฝากกลับบ้านก็ได้ ถ้ายังไม่อิ่ม
ค่ะ
หรือว่าอยากได้หนักๆมีเมนูหนักๆด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอเมนูหนักมาดูหน่อยได้ไหมว่ามีอะไรบ้างครับ
ได้ ได้เดี๋ยวลองดูเมนูก่อนนะคะ
ครับ
เอาเมนู ได้
อืม
ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ งั้นแนะนำผมหน่อย
ค่ะก็จะมีเมนูทานเล่นนะคะสำหรับลูกค้าที่อาจจะทานข้าวมาแล้วหรือว่ามาทานช่วงเบรกบ่ายนะคะก็จะเป็นทานเล่นขึ้นชื่อของเราก็จะเป็นยำจี้ออเลยนะคะ
ครับ ครับอืม
สำหรับ ลูกค้าที่ต้องการรสจัดจ้านของยำนะคะตัดกับขนมขนมหวานที่เราทานต่อหลังจากทานยำนะคะ
อื ม ครับผม
แล้วก็ที่ขึ้นชื่อที่ทานแบบสำหรับลูกค้าผู้ชายจะชอบพิเศษหน่อยไก่กรอบซอสมะนาว
อ่านี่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 ผมอ่านปุ๊บผมรู้สึกว่าอยากจะสั่งเป็นอันแรกงั้นผมขออนุญาตสั่งเป็นยำจี้ออแล้วกันนะครับแล้วก็ไก่กรอบซอสมะนาว
ได้
อืมท่านผู้ชมครับผมสั่งไปสองอย่างนะครับแต่ว่าเทปนี้เนี่ยต้องลาไปก่อนแล้วติดตามครับเทปหน้ายำจี้ออและไก่กรอบซอสมะนาวจะออกมาหน้าตาและความรสชาติจะอร่อยขนาดไหนเทปนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ
Hey, a surgeon very well to break the spell of aging. Celebrity skin, is this your chin or is that war you're waging? Firstborn unicorn, hardcore soft porn. Dream of Californication.